ฉลองความสำเร็จ J Hair ก้าวสู่ปีที่ 5 ตอกย้ำตัวจริงที่หนึ่งเรื่องเส้นผม พร้อมแตกลายกลุ่มดูแลรูปร่างและสุขภาพครบวงจร หลังจากประสบความสำเร็จจากธุรกิจในกลุ่ม Hair Beauty อย่าง Hair Serum ไปอย่างสวยงามแล้ว บอสใหญ่คุณน้ำหวาน กันกานิต วงศาสิริหรือคุณกัน กานิต สะทองอ้อย ชื่อเดิม CEO บริษัท Number One 888 จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม J Hair ถือฤกษ์ดี นำทัพเหล่าพรีเซนเตอร์อย่างตั๊ก ณภัสกร เอ้ ชุติมา หมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม พร้อมเหล่าทีมงานเปิดตัวอาณาจักรใหม่ บริษัท Number One 888 บริษัทเจ้าของแบรนด์ J Hair อย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ 5 Year Anniversary Presented by J Hair พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 ภายในงานมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากนักแสดงหนุ่ม ตั๊ก ณภัสกร และเซอร์ไพรส์ชุดที่ 2 จากสองสาว J Hair อย่างน้ำหวานกันกานิตและเอ้ ชุติมาร่วมตัดผมบริจาคโดยมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ และยังเป็นการตัดผมครั้งแรกในรอบ 40 ปีของดาราสาวเอ้ ชุติมาอีกด้วย และยังมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในเครือของบริษัท Number One 888 จำกัด J Hair Care ที่มีคุณสมบัติช่วยแก้ปัญหาหนังศีรษะ รังแค สะเก็ดเงิน รูปแบบธรรมชาติตามคอนเซ็ปต์เดิมของ J Hair ของไม่ดีไม่ทำเป็นสูตรออร์แกนิกค่ะ ทั้งนี้ปี 2066 J Hair จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่กลุ่มดูแลรูปร่างและสุขภาพภายใต้ชื่อแบรนด์ JX Burn สินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลรูปร่างและลดน้ำหนัก JX Burn ภายใต้แนวคิด JX Burn เผาทุกส่วนเกิน เบิร์นทุกกิจกรรม ทั้งนี้เรามาฟังคุณน้ำหวานกันกนิษฐ์ วงคาสิริ ประธานกรรมการบริษัทกล่าวถึงความรู้สึกตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมากันเลยค่ะ
พูดถึงครบรอบ 5 ปีหน่อย
ก็วันนี้นะคะจริงๆหลายๆท่านเนี่ยจะรู้จักกับทาง ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ J Hair Serum นะคะตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเบื้องหลังของผลิตภัณฑ์ของ J Hair Serum ก็คือบริษัท Number One 888 ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำการทำบุญใหญ่แล้วก็เปิดอาณาจักรของเรานะคะโดยที่เราตั้งใจที่จะมุ่งมั่นพัฒนาให้ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้เครือของบริษัท Number One 888 นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภคตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ โดยผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราเปิดไปก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ J Hair Serum ที่ทุกคนได้รู้จักกันไปนะคะ เมื่อ 4 ปีที่แล้วที่เราทำการตลาดไป และในตอนนี้ค่ะเราก็มี plan ที่เราจะเปิดผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะตอบโจทย์ตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมถึงรูปร่างนะคะ รวมถึง เรียกว่าเป็นของใช้ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเรานั่นก็คือในเรื่องของยานยนต์หรือว่าเรื่องรถนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเจาะไปที่ตัวผลิตภัณฑ์ของ J Hair ก่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ J Hair เนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นเจ้าตลาดผมที่มีคุณภาพ เน้นในเรื่องของคุณภาพที่สุด เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของเราที่ออกมาค่ะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะถามถึงมาก ๆ ว่าทำไม J Hair ถึงยังไม่มีตัวใหม่เพิ่มขึ้นทำไมถึงยังไม่ได้ทำคือจะบอกว่าอยากออกใจจะขาดเลยค่ะ แต่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเราต้องผ่านการวิจัยแล้วก็รองรับทั้งใน lab แล้วก็ทั้งบุคคลทั่วไปก่อน เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัว J Hair Care ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาหนังศีรษะนะแม่นะ ซึ่งเรื่องนี้เราคุยกันมานานมากๆว่า สาเหตุของการที่ทำให้ผมร่วงเนี่ยก็คือเรื่องของหนังศีรษะ โดย J Hair ของเรา J Hair Serum J Hair Premium Concentrate Serum ของเราทั้ง 2 สูตรเนี่ยเป็นตัวช่วยเรื่องของการปลูกผม กระตุ้นให้เซลล์ผมเนี่ยขึ้นมาใหม่นะคะ แต่วันนี้เราจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการ clean และแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั่นก็คือ ไม่ให้ผมหลุดร่วงและไม่ให้ผมมีปัญหาเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หนังศีรษะของเราอาการหนังศีรษะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมมันนะคะ หรือว่าอาการคันหนังศีรษะ หรือว่าจะเป็นกลิ่นหนังศีรษะ อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็น จุดเริ่มต้นที่จะทำให้ผมของเราร่วงทั้งนั้นนะคะ รวมไปถึงใครที่มีปัญหาพวกเซตเดิมนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนังศีรษะ ซึ่งตรงนี้ผลิตภัณฑ์ของ J Hair Care จะตอบโจทย์มากๆที่คุณไม่ต้องไปเลือกไปใช้ยา แต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ J Hair Care ตอบโจทย์และแก้ปัญหาได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนค่ะ
อันนี้วางตลาดแล้วใช่ไหมขายยัง
ปี 2566 ค่ะ
อ๋อ
ต้องบอกว่าตอนนี้คือเพิ่งพรูฟจากทั้งหวานเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเริ่มที่จะส่งให้กับทางลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะ เพราะว่าก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าคนสำคัญน้ำหวานมองดูว่าตัวน้ำหวานเองและครอบครัวพร้อมกับทีมงานต้องทดลองใช้จนมั่นใจแล้วว่ามันจะต้องตอบโจทย์จริงๆ เพราะเราไม่อยากที่จะให้ผู้บริโภคมาเสี่ยงกับเรา ก่อนหน้านี้เรามีการวิจัยใน lab ทั้งในและต่างประเทศแล้ว และต้องวิจัยด้วยตัวเองด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดนึง ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็มี pre-order กันมาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่เราจะเริ่มเปิดขายจริงๆเนี่ยต้นเดือนปี 2566 ค่ะ
แสดงว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่5ที่มีความเขาเรียกอะไรเติบโตมีหลายๆตัว
ใช่ค่ะ นอกจากตัวผลิตภัณฑ์ของ J Hair แล้วเนี่ย เรายังจะเปิดไลน์เป็นตัว Product ของตัวเรื่องของหุ่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีการไปจับมือกันกับทางคุณหนึ่งวรกรนะคะ ซึ่งแกก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรูปร่างอยู่แล้ว เป็นโค้ชให้กับนักกีฬาของประเทศไทยของเรานี่แหละ และเป็นเบื้องหลังของหุ่นดีของเหล่าเซเลบริตี้ในประเทศไทยของเราแทบจะทั้งนั้นเลย ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็ด้วยความที่เขาสะสมความรู้มานานเนาะเขาก็มีความที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่จะมาตอบโจทย์ให้กับลูกเทรนของเขาตอบโจทย์ให้กับตัวเขาเองด้วยบวกกันว่าเนี่ยก็อยากที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีเวลาไปฟิตเนสขนาดนั้นเหมือนตัวน้ำหวานเองอะค่ะขนาดน้ำหวานสนิทกับภรรยาของพี่หนึ่งนะ ตามน้ำหวานตลอดไม่เคยได้ไปเลยจริงๆและอยู่ใกล้บ้านมากนะคือมันไม่มีเวลาเพราะน้ำหวานโฟกัสเรื่องงานเนาะไหนจะครอบครัวด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์ที่เราอาจจะไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายที่จะเข้าฟิตเนสแต่จริงๆแค่การเดินของเราในทุกๆวันแค่การนั่งการอยู่เฉยๆแล้วยกไมค์ขึ้นมายึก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 พวกพี่ตากล้องยกกล้องของคุณขึ้นมาเยอะๆนิดนึงสัก10 ครั้งนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วแล้วมีตัวช่วยเป็นตัว JX Burn ของเราที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะซึ่งสูตรนี้บอกเลยว่าการันตีโดยทีมนักกล้ามแล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสรีระพี่หนึ่งวรกรแล้วก็ทีม ฟินสโตนนะคะที่ช่วยกันออฟฟิศโตนนะคะขอโทษทีค่ะฟิสโตนที่ ร่วมกันพัฒนาสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นสูตรที่ตอบโจทย์มากๆ
ที่บอกว่า
ปีหน้า
ครบวงจรนะคะอนาคตเราจะมีตัวไหนมาเสริมอีกไหมคะ
คือน้ำมันบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมไปถึงรอบตัวของเราเลยค่ะที่ Number One ของเราเนี่ยตั้งเป้าว่าจะทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเท่าที่ทีมงานของเราจะทำได้ทั้งแลบวิจัยทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงตัวเอง test คนรอบข้าง test แล้วก่อนจะถึงผู้บริโภคและเราก็จะมีเรื่องของตัวรถด้วยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำยารถแล้วก็เป็นการดูแล รถครบวงจรซึ่งตรงนี้เราก็ได้ เป็น partner เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะเพราะว่าสามีน้ำหวานเนี่ยเขาเป็นคนที่ ชื่นชอบในเรื่องของรถนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่รู้จักอยู่ในวงการค่อนข้างเยอะนะคะรวมถึง พี่พีทคุณพีทยูนิคไอไดรฟ์นะคะที่เขาจะเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้กับเรารวมถึงคุณเจเจ้าของ Lab Society Seven Creation ที่เป็น เบอร์หนึ่งของสติกเกอร์ wrap รถซุปเปอร์คาร์นะคะที่จะมาจับมือกันทำให้ คนที่รักรถทุกท่านนะคะครบวงจรอยู่ในผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Alter ค่ะ
ให้พูดถึงพรีเซนเตอร์บ้างดีกว่าค่ะพี่ว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่เอได้ร่วมงานกับพี่น้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆจะบอกว่าพรีเซนเตอร์ทุกท่านเนี่ยคือเริ่มต้นจากความที่เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาก่อนทั้งนั้นนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ทราบว่าได้ใช้เนี่ยเราก็เลยเหมือนแบบติดต่อแล้วก็ ได้พูดคุยกันแล้วก็เป็นความถูกคอกันมากกว่าแล้วก็ได้มาร่วม ช่วยในการที่จะโปรโมทให้ทุกคนได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ J Hair ค่ะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหายังไงบ้างนะคะสำหรับพี่เอเนี่ยก็คือโอ้พี่เอนี่
นาน
จะบอกว่ารู้จัก
ใช่
ตั้งแต่ J Hair ยังไม่ดังเลยนะคะ
จริงๆค่ะ
ซึ่งแม่จะเป็นเบื้องหลังที่บอกว่าน้ำหวานเธอทำแบบนี้สิน้ำหวานแบบนี้สิลูกน้ำหวานอย่างนี้สิลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่จะเป็นคนคอยบอกไปมูไหมลูกไปทำบุญตรงนี้ <laughs> น้ำหวานใส่ตัวนี้เพิ่มหน่อยสิ
ชวนทำบุญ
ใช่ค่ะตั้งแต่ก่อน
สายมูก็คือ
J Hair จะดังเลยนะแม่
ใช่ก่อน J Hair จะดังเรามองว่าแบบสมัยก่อน J Hair เรานึกว่ามีแต่ผู้ชายเนาะผู้ชายจะไม่เห็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเลยนะ J Hair ค่ะจะเป็นแต่ผู้ชายปลูกหนวดปลูกผมพออะไรอย่างเงี้ยเราบอกเอ๊ะผู้หญิงก็ผมสวยผู้หญิงก็รักษาผมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนในที่สุดเราก็ลองใช้ของเขาก่อนใช้แล้วก็โทรหากันตลอดเบื้องหลังตอนนั้นยังไม่ได้ทำเป็นเรื่องราวนะคะก็โทรเบื้องหลังเฮ้ยน้ำหวานผมพี่จากร่วงๆนะหายร่วงแล้วอะแล้วก็ผมหนามากแล้วก็ดำมากเลยอะแล้วก็ไม่คันหนังศีรษะเนี่ยคืออายุเยอะๆส่วนใหญ่มันจะคันหนังศีรษะมันจะเป็นขี้รังแคกันแต่เราไม่เป็นเลยในขณะที่คนวัยเดียวกับเราขี้รังแคเยอะมากแล้วผมร่วงเป็นกำมือเลยหัวล้านกันหมดแล้วรุ่นอายุ50 up หัวล้านกันเยอะค่ะผมมันร่วงแต่ของเราเนี่ยหนามากอะค่ะเราก็ดึงแล้วแบบเนี้ยกระตุกได้เลยแบบสบายมากเลยอะค่ะเราก็เลยเอ้ยดีจังเลยแล้วก็เลยใช้มาเนี่ย2 ปีแล้วเนาะ
ใช่
จนในที่สุดก็เนี่ยค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงคนแรกนางก็เป็นผู้ชายนะคะ
ตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกัน ใช่ ใช่ค่ะ
ฝั่งผู้ชายบ้างนะคะ
ให้ผู้ชายหน่อย
ค่ะก็อย่างพี่ตั๊กนภัสกรเนี่ยค่ะก็จริงๆจะรู้เลยว่าพี่ตั๊กเนี่ยไม่ค่อยรับแบรนด์แล้วต้องบอกว่าแกจะเป็นคนที่ในวงการจะต้องรู้จักแกแล้วก็จะรักแกทุกคนอยู่แล้วค่ะเพราะแกจะเป็นคนน่ารักเนาะแต่ว่าด้วยความที่
ใช่
มีคนเอากระเช้าไปให้พี่ตั๊กเนาะเป็นคนสนิทพี่ตั๊กนี่แหละแล้วแกได้ใช้ตัวแชมพูแล้วแกก็ชอบพอเรารู้ว่าพี่ตั๊กใช้เราก็เลยติดต่อไปแล้วก็ขอโอกาสให้แกแบบลองใช้ตัวเซรั่มเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ตั๊กเขาก็เอ้ยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเชิญแกมาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางเราซึ่งแกก็ยินดี
ครับ ก็ลองใช้จริงก็ต้องลองใช้จริงๆอะครับก็คือลองใช้ดูจนกระทั่งมั่นใจว่าเออมันมีผลตอบรับจริงๆคิ้วมันกลับมาดกหนาจริงตัวแง่งศีรษะขึ้นจริงอันนี้ภรรยาก็บอกว่าจริงครับก็แบบเออก็เลยโอเคครับก็ยอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่หมอกฤษณ์ล่ะคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วผมเคยใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมเนี่ยมาหลายตัวนะครับ ปัญหาที่ผมมีเนี่ยคือผมจะค่อนข้างบาง แล้วก็ผมจะมีปัญหาเรื่องรังแคค่อนข้างมากนะครับ แต่พอหลังๆเนี่ยผมมีคนมาแนะนำนะครับให้ใช้ J-Hair นะฮะเซรั่มเนี่ยผมก็ใช้อยู่ ปัจจุบันเนี่ยฮะคือปกติเนี่ยถ้าใครเคยทำผมเนี่ยเวลาไปออกรายการเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าแค่ไดฟืดเนี่ย รังแคจากเซตเดิมผมเนี่ยนะฮะมันจะกระจายฟุ้งออกมาแบบโหอย่างกับสปอร์เลย แต่ว่าปัจจุบันนี้ฮะโทษนะฮะนี่ฮะปัด
หิมะ
หัวหรือเนี่ย
ให้ดูเลย นี่เห็นไหมฮะนี่ปัดให้ดูนะฮะคือนี่ฮะดำๆนี่ปัดให้ดูเห็นไหมฮะ
นี่
ไม่มีคือต้องบอกว่า จะอย่างไรผมไม่ทราบนะครับบางคนเฮ้ยผมมาเป็นพรีเซนเตอร์เฮ้ยมาพูดงี้ได้คือถ้าใครเคยทำผมเนี่ยจะทราบว่าผมเป็นคนที่มีเซตเดิมมีรังแคเยอะมากนะครับบางคนบอกเฮ้ยซกมกหรือเปล่าทำไมแบบ ทำไมเหมือนรังแคเยอะเปล่าจริงๆมันเป็นโรคทางผิวหนังนะครับแต่ว่าหลังจากได้ใช้มาประมาณครึ่งปีนะครับก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นครับว่าเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยชัดๆเลยครับ นะฮะมันไม่มีจริงๆก็ต้องบอกว่าเราลองด้วยตัวเองนะครับอันนี้
ผมกับดวงนี่คู่กันไหมคะ
จริงๆผมก็ดูเป็นสิ่งที่คู่กันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่สูงสุดของความเป็นมนุษย์แล้ว นะครับศีรษะนี่คือสิ่งที่สูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ด้วยสุขภาพที่ดีด้วยนะครับแต่จริงๆผมหลักๆเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับส่วนหน้าผากเป็นเรื่องของวาสนาทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีเส้นผมที่ดกดำนะครับดูแบบดีก็สุขภาพก็จะดีนะครับแล้วก็บุคลิกภาพก็ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะงั้นอย่างที่บอกครับผมลองด้วยตัวเองแล้วอันนี้ชัดเจนคือเห็นผลนะครับส่วนอย่างอื่นผมไม่ทราบว่าคนอื่นคิดอย่างไรแต่ส่วนตัวเราคือเราต้องลองด้วยตัวเอง
ใช่
นะครับ
ค่ะ
มันชัดเจนสำหรับผมครับ
น้องท็อป
พี่ท็อปนะคะ
ครับก็จริงๆแล้ว
มาเถอะเข้ามา
เราก็เคยพูดไปเยอะมากๆแล้วนะฮะ
เติบโตให้น้องหน่อยเติบให้น้องหน่อย
ก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวไม่มี
J Hair เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทุกๆคนเนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ขอให้มั่นใจใน คุณภาพ เพราะอย่างที่คุณน้ำหวานพูดไปเลยว่าคุณภาพเราเนี่ยเน้นเรื่องของคุณภาพจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยพรีเซนเตอร์ทุกคนใช้จริงนะฮะปัจจุบันทุกคนก็ใช้แล้วก็ได้ผลดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนก็มั่นใจได้ แล้วก็อุดหนุน J Hair ของเราเยอะๆครับ
ค่ะ
ให้พี่น้ำหวานฝากอีกนิดนึงก็ได้ค่ะทิ้งท้าย ช่องทางต่าง
ได้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้บริโภคทุกท่านนะคะแล้วก็ตัวแทนทุกๆท่านนะคะที่สนับสนุน J Hair ของเรามาโดยตลอดอย่างที่บอกเลยค่ะว่าปีนี้น้ำหวานพร้อมแล้วที่จะสร้างตำนานอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพนำอันดับหนึ่งก่อนเลยค่ะและตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านเส้นผมหรือว่าจะเป็นด้านรูปร่างหรือว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่จะเซอร์ไพรส์มาแน่นอนในปี 2566 นี้นะคะสำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะทดลองใช้นะคะอยากจะเปิดใจใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ J Hair Serum ก็สามารถซื้อได้นะคะที่วสันต์ Eve and Boy นะคะ JD Central นะคะแล้วก็แฟนเพจ Facebook พิมพ์มาว่า J Hair ก็จะขึ้นเลยนะคะสำหรับใครที่ เคยใช้ J Hair ของเราอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วขอให้มั่นใจเลยค่ะว่า J Hair เราจะผลิต product ที่ครอบคลุมเส้นผมทุกด้านมาให้ไวที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดและมั่นใจได้เลยค่ะว่าทุกตัวที่เราออกมานั่นคือผ่านการทดสอบและทดลองมาแล้วขอให้มั่นใจอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันจะ ตอบโจทย์ชัวร์ค่ะ
ๆพี่เอล่ะคะมีอะไรฝากไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ฝากเหรอคะก็สำหรับคนที่รักผมทุกคนนะคะหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมหลุดร่วงในวัยแบบ40 up 50 up นะคะวัย menopause หรือว่าคนที่หมดประจำเดือนแล้วผมร่วงทุกคนค่ะผู้หญิงพี่กล้าพูดตรงนี้เลยว่าพอประจำเดือนหมดนะคะ ทำใจเลยค่ะผมจะร่วงเป็นกำมือสระทีนี้แบบโอ้โหหลุดมาทีแบบนะนึกว่าเราเป็นมะเร็งอ่ะผมมันร่วงเยอะมากอะค่ะนะคะจนพอมาเจอ J Hair 2 ปีมาเนี่ยผมเอ๊ะไม่หลุดร่วงเลยสระมันก็มีร่วงค่ะแต่น้อยมากอะค่ะน้อยมากและเส้นผมแข็งแรง จนมาวันนี้นอกจากเราจะได้ผมที่สวยงามแล้วได้บริจาคผมด้วยนะคะได้ทำบุญวันนี้คือความสุขและความอิ่มใจไม่เสียดายเลยค่ะผมเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ได้แต่ว่าได้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาเป็นมะเร็งแล้วทำให้เขามีกำลังใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นคือสิ่งที่เอ๊ตั้งใจมากวันนี้นะคะขอบคุณเจแฮที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
สาธุนะคะ
สาธุ
โอเค ขอ insert หน่อยนะคะ